เสียงเพื่องานออนไลน์คอนเทนต์ตอนนี้เป็น Online Course ให้ดูกันฟรีครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง แน่นอนนะครับว่าเนื้อหาค่อนข้างแน่น สนับสนุนโดย Fusion Far East สยามดนตรียามาฮ่าแล้วก็ห้างดนตรีย่งเสง ในคอร์สนี้เนี่ยครับเราจะคุยกันแบบ Inside Out ครับ เพราะว่าผมก็คุยอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ยาวเหยียดเลยครับ ตั้งแต่การเลือกใช้ไมโครโฟน สภาพแวดล้อมแบบไหนควรใช้อุปกรณ์อะไร แล้วก็ในเวลาเดียวกันครับ ผมก็จะเอาสินค้าที่ได้มาจากยืมสิ ที่ยืมมาจากตัวสปอนเซอร์ใจดีทั้ง สาม เจ้ามาโชว์ให้คุณดูด้วยครับว่าอุปกรณ์เหล่านี้ที่เจาะจงมาหาตลาดของคนที่ทำออนไลน์คอนเทนต์เนี่ยมันทำให้ได้คุณภาพเสียงที่โอ้โหดีเหมือนกันนะแล้วก็ใกล้เคียงกับฝั่งมืออาชีพเลย แล้วก็ในตอนท้ายครับผมก็จะ process สัญญาณเสียงต่างๆ ให้คุณดูด้วยว่าเออโอเค ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแก้ไขอะไรบางอย่าง หรือทำให้มันดูดีมากขึ้น มันสามารถทำได้อย่างไรบ้าง คอร์สออนไลน์นี้เนี่ยครับค่อนข้างเป็นประโยชน์ครับ แล้วผมก็บอกเลยว่าถ้าคุณดูจนจบ แล้วก็ดูจนคุณไม่ได้สงสัยอะไรอีกต่อไป คุณจะสามารถนำไปต่อยอดได้เองครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าคอร์สเสียงสำหรับงานออนไลน์คอนเทนต์ทำนองเดียวกันนะครับ จากที่อื่นอีกเลย